โอเค ตอนนี้อยู่กับเกม American Marksman แล้วครับการเป็นเกมแนวใครล่าสัตว์อะเออใครชอบเล่นเกมแนวยิงปืนล่าสัตว์เกมน่าจะตอบโจทย์นะนี่ผมปรับ กราฟิกประมาณนี้แล้วกันนะโอเคก็ตอนนี้จะเป็น mod เงินนะครับผมใครที่เรามาดู skill กันนะว่ามีอะไรบ้างโอ้มี skill ค่อนข้างเยอะเลยนะเดี๋ยวจะอัปเกรดให้หมดเลยกันนะครับเราเก็บได้ปะเนี่ย ฮะทำไมกดไม่ได้วะ เอาทำไมเก็บเอาเก็บไม่ได้วะ อ๋อ no skill point ต้องมี point นะฮะโอ้โหไม่ต้องเอา point มาจากไหนวะเนี่ย โอเคงั้นเรา <laughs> ใช้เงินแก้ปัญหาในการซื้อปืนแม่งเลยนะเอ่อ ปืนที่แพงสุดนี่เลยโอ้โหแม่ง ติดเลยอะแล้วก็แพลตินัมอ๋อมีแบบสไตล์เป็นเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นระดับระดับนะครับเอาโกแล้วกันเพราะเราไม่มีเงินซื้อแพลตินัมหรอกนะครับ โอ้โห Barrett ทองว่ะเนาะปืนทองว่ะ ติดเลย มี shotgun ด้วยมีปืนเยอะนะ ไรเฟิลไรเฟิลเราใช้อันนี้ไปแล้ว shotgun shotgun ใช้โกไปเลยนะ ปืนทองได้ไหมมีสองอันเองเหรออันเอานี้ เอ่ออ๋อผมไม่รู้ว่ามันใส่ได้กี่ปืนนะฮะอันนี้เป็นปืนพกอ่ะ ปืนพกโกมีแค่เดียวนะฮะ อันนี้เป็นธนูนะน่าจะเก็บเสียงได้ดีอยู่ ผมไม่แน่ใจว่ามันมันใส่ได้กี่อันวะ เรามาดูของก่อนนะครับว่า เราล็อกเกอร์อ๋อเรา อ๋อนี่ไง ผมจะผมจะใส่ปืนไรเฟิลไปนะฮะไรเฟิลอันนี้แล้วกันนะ เป็นกระเป๋าสองแล้วอีกอันหนึ่งจะเป็นปืนพกดีไหมปืนพกดีกว่าเนาะ โอเค อัดกระอัดกระสุนไปเพิ่ม อัดกระสุนไปเพิ่มกัน อัปเกรดด้วยอันนี้คืออัปเกรดอะไรวะ เอาก็คือกระเป๋า หมายถึงว่ากระเป๋าเราสามารถใส่ได้ของได้เพิ่มหรอหรือว่าใส่อาหารใส่พวกสัตว์ซากสัตว์ได้เยอะขึ้นหรือเปล่า อันนี้เป็นโอ้เป็นชุดนะฮะก็ไม่สำคัญเท่าไหร่หรอกมั้ง โอเคมันมันได้เพิ่ม stack อะไรอ่ะก็ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปล่ากันนะฮะ ซึ่งการล่าเนี่ยก็จะมีพวกให้ map เราสามารถเล่นออนไลน์ด้วยนะแบบสามารถแบบเชิญเพื่อนมาเล่นออนไลน์ได้ด้วยนะครับใครที่อยากเล่นกับเพื่อนนะ แต่ผมเล่นคนเดียวดีกว่านะครับผม play offline ไปก่อน เราตอนแรกมามันจะให้เราเลือกนะว่าเราจะเล่นแบบภูมิภาคแบบไหนก็คือแบบมันจะมีพวกหิมะอะไรเงี้ยพวกทะเลทรายอะไรต่างๆนานานะครับก็ไปหาเลือกเอาเองนะผมเลือกอะไรไม่รู้ผมลืมแล้วเป็นน่าจะเป็นป่านะเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมก่อนตรงนี้จะเป็น last location default spawn location นะครับตรงไหนก็เหมือนกันแหละนะฮะนี่ อันนี้มานะครับก็เราใช้เป็นปืนพกนะฮะ อันนี้ก็มีของด้วย เราวิ่งคือมันต้องกดวิ่งมันต้องลากวิ่งนะฮะซึ่ง อันนี้คืออะไรโอ้โหเป็นกล่องสุ่มด้วยนะครับ โอเค sniper ขอที่เอาไว้แบบส่อง เราถืออาวุธน่าจะเร็วกว่านะถ้าถือถือ โอเค ตรงนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นพวกกวางน่าจะเยอะนะผมว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าแถวนี้จริงเกมนี้มันออกมานานแล้วจึงไม่ได้เล่นนานแล้วคิดถึงเหมือนกันนะ ยังไงยังไงเจอแล้วเจอแล้วอันนั้นกล่องถ้ามันมีแต่ item จังวะไม่เห็นมีสัตว์เลย กดตาเหี่ยวดูดิเอ้ยมีเสียงมีเสียงนี่ไงนี่ไงโอ้ตัวนั้นเต็มเลยฮะ โอเคต้องเฮ้ยมัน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 สงสัยตัวอะไรวะ ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะทำไมมันไม่ค่อยนิ่งเลยเฮ้ยต้องนั่งแล้วแล้วก็ยิงเลยนะโอ้แตกเลยฮะตัวอะไรวะ แล้วตัวอะไรอะ เฮ้ยตัวอะไรอะ อ๋อเป็นโอ้จิ้งจอกครับยิงเม็ดเดียวตายเลยนะ เราสามารถเก็บไว้ก่อนนะ sell later ขายชุดขายด่วนแล้วเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ ตอนนั้นก็มีอันนั้นมีกวางแล้ว ซึ่ง ลั่นแพ้โอ้โหปืนแม่งแรงมากอะ นี่ไง นี่ไงแล้วโดน โดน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  มันไม่ตายอ่ะ กระสุนหมดวะ แล้วก็หายใจยิงนะมันถึงจะนิ่งๆนะฮะ โป้งเนี่ยตายเลยเม็ดเดียว ไม่โดน อุ้ยมองไม่เห็นว่ะ ผมยิงมั่วไปเลยตอนนี้ผมมองไม่เห็นศัตรูแท้ ต้องหาตำแหน่งดีๆฮะตรงนี้มันยัง เขาเรียกว่าตำแหน่งเรายังไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งหนีแล้วโอ้โหมันเห็นเรานะ ตัวอะไรวะ กินน้ำสบายใจโอ้โหมันเดียวตายเลยวะเราปืนพกยิงได้ไหม โอ้ปืนพกแม่ง <laughs> เอามาทำไมก็ไม่รู้เนี่ย น่าจะปืนกลมาเออมีตัววิ่งตัว ใครวะ มันก็ เราเก็บของก่อน ด้านหน้า หมูป่าอุ้ยไม่ตายมันอึดจากว่าหมูป่าโคตรอึดเลยฮะ อืมยิงเกาะไม่ได้ด้วยปืนมันเร็วมากนะมันไม่ได้ย้อยนะ นิ่งละ โอ้กระสุนหมดวะที่ เมย์กระสุนหมดเฉยวะ นิ่งๆอืมบอกเลยว่าเป้านิ่งนี่คือกินขาดนะฮะ ยังไงฮะนี่กวางใช่ไหมตัวอะไรไม่รู้ยิงไปก่อนอุ้ยไม่ตาย เฮ้ยมันไม่ มันไม่นิ่งมันไม่นิ่ง มันไม่นิ่งทุกคนมันไม่ตายไม่เดียวไม่ตายอ่ะ อุ้ยโอ้โหตายวิ่งอยู่ก็ตายเลยว่ะ ชิไม่เอาจัด เดี๋ยวก็แม่นกันเนี่ยว่าไป ศพเต็มเลยฮะ โอเค ก็ใครอยากเล่นเกมแนวล่าสัตว์นะเกมนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยนะผมว่าครบเครื่องมากเลยสำหรับเกมล่าสัตว์นะคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย